สวัสดีค่ะ เซลเมโคราชฮอนด้าหน้าเซฟวันค่ะ วันนี้เมย์พาทุกท่านมาชมรถยนต์ที่จะเตรียมส่งมอบสำหรับเช้าวันนี้นะคะ กับคันนี้ค่ะ Honda Civic eHEV RS สีดำคริสตัลนะคะสำหรับคันนี้ราคา 1,259,000 บาท สีดำเป็นสีมุกนะคะ มีค่าสี 6,000 บาท ราคารวมค่าสีสำหรับคันนี้นะคะ 1,265,000 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะ รถคันนี้รถของลูกค้าเมย์เองค่ะ เตรียมส่งมอบฤกษ์ดีวันนี้นะคะ 1 กรกฎาคม 2565 ค่ะสำหรับคันนี้เป็น Honda Civic eHEV คันแรกนะคะที่เมย์ได้ส่งมอบนะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมาค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าได้ฤกษ์เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้ 7 โมงเช้านะคะ เมย์ก็มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะว่ารถยนต์ Honda Civic คันนี้นะคะ เมย์ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นกันนะคะจากภายนอกกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ ลูกค้าติดตั้งฟิล์มเซรามิก 3M S Edition นะคะ เป็นรายการแถมค่ะ ลูกค้าของเมย์เลือกบานหน้า 60% บานหลัง 60% และด้านข้าง 80% ค่ะ เมย์ออกบัตรรับประกันให้ 7 ปีเต็ม ติดตั้งที่ศูนย์โดยช่างฟิล์มของ 3M ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายนอกยังทำเคลือบแก้วให้ด้วยนะคะ เป็นน้ำยาของ 3M เช่นเดียวกันค่ะ แพ็กเกจรับประกัน 3 ปี แล้วก็สามารถกลับมาเติมน้ำยาของเคลือบแก้วซ้ำได้อีก 6 ครั้งที่ศูนย์ที่นี่นะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีค่าแรงช่าง 1,070 บาทต่อครั้งค่ะสำหรับเคลือบแก้วนะคะ ก็ทำแล้วรถก็จะดูเงานะคะ แล้วก็ไม่เป็นริ้วรอยได้ง่ายนะคะ รอยขนแมว รอยขีดข่วนต่างๆ ก็จะไม่เป็นรอยได้ง่าย รถดูใหม่ตลอดเวลาอีกด้วยนะคะสำหรับเคลือบแก้วแพ็กเกจ 6 ครั้งรับประกัน 3 ปีนะคะ น้ำยาของ 3M เป็นรายการแถมค่ะ ซึ่งพิเศษให้นะคะสำหรับรถยนต์ Honda Civic eHEV ที่เมย์ได้ส่งมอบคันแรกคันนี้นะคะ ซึ่งแพ็กเกจเคลือบแก้วปกติราคาขายนะคะ 34,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ คันนี้ติดตั้งสเกิร์ตรอบคันของ MODULO แท้ค่ะ ซึ่งของแท้นะคะ ชุดนี้ราคา 12,898 บาทนะคะ ลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่ม เป็นงานของแท้จาก Honda ติดตั้งโดยช่างของ Honda มีรับประกันให้ และถ้าติดตั้งพร้อมกับรับรถใหม่ ประกันภัยชั้น 1 ก็คุ้มครองให้ด้วยนะคะ ชิ้นงานเป็นแบบไหนนะคะสำหรับสเกิร์ตสำหรับชิ้นงานด้านหน้านะคะ จะถูกติดตั้งที่มุมกันชนตรงนี้นะคะ เป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้า 2 ชิ้น ติดด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะทำสีเดียวกับตัวรถค่ะ รถเป็นสีดำก็ชิ้นงานสเกิร์ตก็ทำเป็นสีดำค่ะสำหรับสเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะมีสัญลักษณ์คำว่า MODULO ติดตั้งที่ชิ้นงานของสเกิร์ตด้วยนะคะ การติดตั้งสเกิร์ตรอบคันนะคะ นอกจากจะเพื่อความสวยงามแล้วนะคะ ยังเป็นเหมือนเกราะป้องกันนะคะ เวลาที่ขับรถไปครูดไปชนอะไรนะคะ ก็จะโดนชิ้นงานของสเกิร์ตก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเหมือนเกราะป้องกันรถของเรา ถ้าโดนชิ้นงานสเกิร์ตนะคะ ก็ยังสามารถสั่งชิ้นใหม่ติดตั้งได้นะคะ หรือว่าแจ้งเคลมได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีสเกิร์ตก็จะโดนตัวรถเราเต็มๆนะคะ เวลาที่ ถอยชนครูดชนอะไรนะคะ ก็ สามารถติดตั้งเพื่อ เพิ่มเกราะป้องกันให้รถของเราได้นอกจากความสวยงามนะคะ อันนี้ก็ เป็นชุดแต่งแท้จาก Honda นะคะสำหรับสเกิร์ตรอบคัน MODULO ค่ะสำหรับชิ้นงานด้านหลังนะคะ เป็น 2 ชิ้นเช่นเดียวกันค่ะ ติดตั้งที่ด้านข้างนะคะ ของกันชนด้านหลังค่ะแบบนี้นะคะ มีลูกเล่นดีไซน์นะคะของสเกิร์ตด้านหลังนะคะ ติดตั้งแล้วก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ สปอยเลอร์นะคะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สปอยเลอร์มีอยู่แล้วนะคะในรุ่น RS ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วย 2 จุดนะคะ ทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นสีดำเซ็นเซอร์ก็จะส่งเสียงร้องเตือนเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ ใกล้สิ่งกีดขวางเซ็นเซอร์จะกะระยะแจ้งเตือนนะคะ ร้องเป็นระยะระยะ ถ้าใกล้สิ่งกีดขวางมากเท่าไหร่ยิ่งร้องถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้ผู้ขับขี่สามารถแตะเบรกชะลอความเร็วได้ทันนะคะ ถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ด้านหลังค่ะ ในรุ่น eHEV นะคะ โลโก้ Honda ก็จะมีกรอบสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ฝากระโปรงด้านหลังเวลาเราเปิดนะคะ ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เป็นโช้คแล้วก็สามารถเด้งขึ้นได้เลยนะคะ อำนวยความสะดวกไม่ต้องยกขึ้นนะคะ ด้านหลังก็จะมีรายการของแถม กระบะถาดท้ายรถนะคะ หมอนรองคอ หมอนผ้าห่มที่หุ้มเบลต์ค่ะ ถาดท้ายก็เข้ารูปพอดีเป๊ะเลยนะคะ เข้าเหลี่ยมเข้ามุม เป็นรายการแถมค่ะของแท้จาก Honda เวลาที่เราซื้อของไปจ่ายตลาดนะคะ ของทะเลอาหารสดนะคะ ถ้าเปียกก็สามารถวางได้แล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้ นอกจากนี้นะคะ ในรุ่นนี้ยังสามารถพับเบาะหลังได้อีกด้วย มีสลักนะคะ ลูกค้าดึงออกมาแบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่ง จากนั้นนะคะเข้าไปในห้องโดยสารค่ะ เบาะสามารถดึงลงมาได้เลย ถ้าเราดึงสลักแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ พับแยกด้านซ้ายกับด้านขวาออกจากกันได้นะคะ แบ่งเป็น 40% สำหรับฝั่งด้านขวา แล้วก็ 60% ฝั่งด้านซ้ายนะคะ พับลงมาแบบนี้ได้เลย เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นนะคะ โดยสารก็ได้ขนของก็ได้เยอะเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda Civic eHEV ในรุ่นนี้อเนกประสงค์มากๆนะคะ พับเบาะแล้วก็สามารถวางสิ่งของได้มากยิ่งขึ้นค่ะ จะเป็นของที่เป็นชิ้นยาวๆก็สามารถวางได้นะคะ หรือถ้าไม่ได้ขนของก็ปรับเป็นที่นั่งโดยสาร ก็แค่ยกตัวเบาะขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็มีพนักเท้าแขน เป็นที่วางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งนะคะ อำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารด้านหลัง มีแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง แล้วก็มีช่องจ่ายไฟที่เป็น USB นะคะ สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะ คิ้วบันไดสแตนเลสนะคะ ตัวนี้เป็นรายการแถมเช่นเดียวกันของแท้จาก Honda พลาสติกสีฟ้าเมย์ยังไม่ได้ดึงออกให้นะคะ ถ้าแกะออกด้านในก็จะเป็นโครเมียมค่ะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลูกเล่นก็จะเป็นตะเข็บสีแดง ตัวเบาะนะคะ มีในส่วนที่เป็นผ้านะคะ แล้วก็หนังกลับ ขออภัยค่ะ เป็นหนังกลับนะคะ ตัวนี้ แผงข้างประตูก็จะเป็นหนังนะคะ มือจับประตูเป็นสีเงินค่ะ ประตูด้านหลังก็เปิดได้กว้างขึ้นและลงได้อย่างสะดวกนะคะ มีกล้องสำหรับ ไว้ส่องภาพด้านหลังเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ นอกจากจะเห็นภาพแล้วก็ได้ยินเสียงจากเซ็นเซอร์เมด้วยแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ ใช้เกียร์ถอยหลังนะคะ สะดวกสบายปลอดภัยแน่นอนค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ ด้านซ้ายของตัวรถนะคะ เราสามารถเลือกเติมได้นะคะ ออกเทนที่เติมได้ แก๊สโซฮอล์91 นะคะ แก๊สโซฮอล์95 สูงสุดที่ E20 ค่ะ ความประหยัดสูงสุดของคันนี้นะคะ 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่า เป็นรถยนต์ไฮบริดนะคะ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ แต่ข้อดีของ Honda Civic ในรุ่นนี้นะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าที่ทำงานขับเคลื่อนเกือบ 100% นะคะ พิเศษมากๆสำหรับรถยนต์ Honda Civic ในรุ่นนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะก็มี กล้องแสดงมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนนะคะ หรือว่าเลนวอชนะคะ กล้องจะทำงานเวลาที่ผู้ขับขี่กดไฟเลี้ยวซ้ายหรือกดสวิตช์ก้านไฟนะคะ ที่สวิตช์เลนวอชที่อยู่ที่ก้านไฟนะคะ ภาพจากกล้องจะไปแสดงที่หน้าจอเครื่องเสียง ที่อยู่ในห้องโดยสารนะคะ หน้าจอก็ แสดงได้อย่างชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมีพาไปกดดูด้านใน การตกแต่งภายใน หรูหราสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับ Honda Civic นะคะ ก็จะเหมือนในรุ่น Turbo RS นะคะ ในรุ่นก่อนนะคะ การดีไซน์ การตกแต่ง มี Wireless Charger นะคะ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย มีช่องเชื่อมต่อ USB มีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์นะคะ ระบบแอร์เป็นแอร์อัตโนมัติ แล้วก็สามารถปรับแยกอิสระด้านซ้ายด้านขวาออกจากกันได้ด้วย ระบบเกียร์เป็นเกียร์ eCVT ค่ะ ออกตัวไม่สะดุดไม่กระตุกไม่กระชาก ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลนะคะ ที่สำคัญทำให้ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รถคันนี้นะคะ มีความประหยัดสูงสุดได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ มี auto brake hold นะคะ มี Drive Mode นะคะ โหมดการขับขี่ สามารถปรับได้ 3 โหมด Econ Mode นะคะ Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ค่ะ คิ้วบันไดด้านหน้านะคะ จะชิ้นใหญ่กว่าด้านหลัง แล้วก็ที่แผงประตูนะคะ จะมีไฟ เป็นแสงสีแดงนะคะ พร้อมกับไฟส่องเท้าสีแดงด้วย แต่ว่าตอนนี้น่าจะมองไม่ค่อยเห็น นะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้ สว่างมากๆนะคะ แต่จะเห็นได้ชัดเจนในช่วงเวลากลางคืนค่ะ คิ้วขอบประตูนะคะจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากในรุ่น Turbo RS ซึ่งในรุ่น Turbo RS จะเป็นสีดำนะคะ มือจับประตูนะคะก็จะเป็นสีดำแล้วก็ตกแต่งด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยทีเดียวค่ะ ด้านหน้านะคะ ดีไซน์สปอร์ตเช่นเดียวกันนะคะในรุ่นนี้ ไฟหน้าแบบ LED นะคะ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED นะคะ มีไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ ในรุ่นนี้ก็จะมี Honda Sensing นะคะ เป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda นะคะ ติดตั้งมาด้วยทุกเกรดทั้ง EL Plus และ RS นะคะสำหรับ Honda Civic eHEV ค่ะ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นคันแรกของเมย์เลยนะคะ ที่ได้ส่งมอบให้กับลูกค้าของเมย์นะคะ ในรุ่นนี้ Honda Civic eHEV ค่ะ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอนะคะแสดงผล มาตรวัดก็จะเป็นจอแบบ TFT นะคะ ขนาดใหญ่แล้วก็แสดงสถานะต่างๆ อ่านค่าได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าเวลาเราสตาร์ทเครื่องนะคะ แล้วก็จะมีรูปรถสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่ารถคันนี้พร้อมแล้วนะคะ ที่จะให้ผู้ขับขี่ขับเคลื่อนรถคันนี้ออกไปนะคะ ถ้าเป็นรุ่นก่อนจะขึ้นคำว่า ready นะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นสัญลักษณ์รูปรถสีเขียวนะคะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ ก็รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะคะ มาพร้อมกับกล้องสองภาพด้านหลังที่สามารถปรับมุมมองได้ถึง 3 ระดับค่ะ เราเลือกใช้ ตามความต้องการตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ว่าเราจะเลือกดูมุมไหนนะคะ ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ Lane Watch นะคะก็สวิตช์จะอยู่ที่ก้านไฟนะคะ เราสามารถกดแล้วก็ ภาพจากกล้องด้านข้างจะมาแสดง